สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงศิรินทิพย์ศรีเดิมมาค่ะ เป็นแพทย์ประจำศูนย์โรคระบบทางเดินอาหารและตับ โรงพยาบาลพญาไทสามค่ะ เราจะดื่มเหล้ายังไงให้ปลอดภัยใช่ไหมคะ จริงๆถ้าถามหมอก่อน หมอก็ไม่ได้แนะนำให้ดื่มแอลกอฮอล์นะ อันนี้ทุกคนคงทราบกันอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าเราหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ในชีวิตประจำวันของเราไม่ได้ เราเป็นสายปาร์ตี้เนี่ย ก็ขอแค่ว่าทำยังไงให้ปลอดภัยกับตับแล้วกันค่ะ ปกติเวลาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเขาจะเขียนไว้ข้างขวดมีฉลากระบุเปอร์เซ็นต์หรือความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ต่อปริมาณน้ำทั้งหมดในขวดนั้น เอ่อ เราจะเรียกเป็นดีกรีก็ได้ หรือถ้าหน่วยสากลเนี่ยเขาจะใช้ตัวย่อว่าเป็น จี แอล ค่ะ จะเขียนไว้ข้างขวดเลย ซึ่งแอลกอฮอล์แต่ละชนิดปริมาณดีกรีหรือ จี แอล เนี่ยจะไม่เท่ากัน เราก็จะเอาปริมาณดีกรีเนี่ยไปคูณกับปริมาณมิลลิลิตรหรือ ซีซี ของน้ำในขวดนั้นออกมาว่าได้ตกเป็นเขาเรียกหน่วยเป็นกรัมออกมา อย่างเช่นสมมติว่าเบียร์หนึ่งกระป๋องมี ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้า ดีกรี นั่นหมายถึงในเบียร์ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จะมีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ ห้า มิลลิลิตร หนึ่ง มิลลิลิตร จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด กรัมของแอลกอฮอล์ นั่นหมายถึงว่าเราก็เอา ศูนย์จุดแปด เข้าไปคูณนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นกรัม แล้วก็คูณปริมาณก็คือมิลลิลิตรเข้าไป ก็จะได้เป็นกรัมต่อกระป๋องต่อขวด ซึ่งถ้าเอาแบบปลอดภัย ทฤษฎีก็บอกว่าผู้ชายดื่มได้ประมาณ สามสิบ กรัมต่อวัน ผู้หญิงได้ ยี่สิบ กรัมต่อวัน ต้องแปลมาเป็นกรัมก่อนนะ ไม่ใช่ดีกรีหรือ ซีซี ร่วมด้วยค่ะ ยิ่งดื่มเยอะ ดีกรีเยอะๆ เปอร์เซ็นต์เยอะๆ อ่า ดื่มระยะเวลายาวนาน ส่วนใหญ่ก็คือเกินสัก ยี่สิบ ปีขึ้นไปจากข้อมูลเนี่ย ดื่มทุกวันเลยนะ เกิน ยี่สิบ ปี หรืออาจจะสั้นกว่านั้นก็ได้ถ้าคุณเล่นดื่มเปอร์เซ็นต์เยอะๆ ก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดตับแข็งเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดื่มอะไรใช่ไหมคะ ถ้าเลี่ยงไม่ได้ เราก็ต้องเลือกเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์น้อยๆ คือง่ายว่าเราต้องดูข้างฉลาก เปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์ที่มีอยู่ในขวดนั้นร่วมกับปริมาณด้วย เพราะว่าความเข้มข้นก็จะเยอะขึ้น ถึงแม้คุณจะดื่มเปอร์เซ็นต์น้อย แต่คุณเล่นดื่มหลายขวด หลายกระป๋อง ก็คูณปริมาณเข้าไปด้วย แล้วก็ชนิดของแอลกอฮอล์ที่เลือกดื่มเนี่ย คือบางคนก็บอกว่าดื่มเหล้าแพงๆแล้วจะดีกว่า คือจริงๆแล้วมันคงไม่เกี่ยวความถูกความแพงหรอกค่ะ <laughs> แต่ว่า อันหนึ่งที่ต้องระวังก็คือในแง่ของความ purify มากกว่า เหมือนความบริสุทธิ์ของแอลกอฮอล์หรือของเหล้าชนิดนั้นๆ อย่างเช่นสมมติว่า เป็นเหล้าขาว เหล้าเถื่อน ยาดอง ต้มไปแล้วก็มีแอลกอฮอล์บวกจุดๆๆอะไรบ้างก็ไม่รู้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสารหรือบางอย่างที่เขาผสมร่วมเข้าไปกับในแอลกอฮอล์นั้นเนี่ยมันจะมีผลต่อตับร่วมด้วยหรือไม่ ซึ่งถ้าเกิดว่าโอเค สารที่ใส่เข้าไปมีความเสี่ยงในการเกิดตับอักเสบ มีแอลกอฮอล์ร่วมด้วย ความรุนแรงในการเกิดพิษต่อตับก็จะเยอะขึ้น หรือถึงคุณซื้อเหล้าราคาแพง เป็นหลักพันหลักหมื่น แต่ดื่มคนเดียวหมดขวดเลย ปริมาณเยอะๆ ก็หนีไม่พ้นตับอักเสบอยู่ดี ไวน์เนี่ยข้อมูลดูเหมือนจะดีกว่าเพื่อนในแง่ของสุขภาพถ้าเทียบกับแอลกอฮอล์ชนิดอื่น เขาเชื่อว่ามันอาจจะเป็นวิธีการหมักองุ่นอะไรสักอย่างหนึ่งคราวนี้มันแต่มันก็มีปริมาณจำกัดนะคะ ผู้ชายอาจจะได้ประมาณ สองถึงสี่ drink แล้วก็ผู้หญิงก็คือ หนึ่งถึงสอง drink อันนี้คือเป็นที่ยอมรับได้ในวงการแพทย์ว่าอาจจะช่วยบำรุงเรื่องของเส้นเลือดเรื่องของหัวใจ แต่ drink ของหมอเนี่ยคือ drink ไม่ได้เท่ากับแก้วนะคะ <laughs> เคยเห็นเวลาที่เราไปร้านอาหารแล้วเขารินให้เราไหมคะ มันแค่แบบ นิดเดียวนะ drink มาตรฐาน ไม่ได้นับแก้วนับ drink อืมมันแค่แบบ สักค่อนๆเนอะหนึ่งในสี่ของแก้วประมาณแค่นี้เอง จริงๆแล้วผลของแอลกอฮอล์ต่อตับเนี่ย ถ้าทางการแพทย์เขาจะแบ่งออกเป็น สาม ระยะ ระยะแรกเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น alcoholic fatty liver หรือที่เราเรียกกันว่าไขมันพอกตับ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าไขมันพอกตับเกิดจากโรคอ้วน ทานแป้งเยอะ แต่จริงๆแล้วแอลกอฮอล์เองก็มีส่วนเยอะมากในการทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับ ซึ่งเป็นภาวะที่เจอได้บ่อยที่สุดในผู้ป่วยที่ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยซ้ำไป แทบจะทุกคนที่ดื่มมักจะมีภาวะนี้ร่วมด้วย ถ้าเยอะถึงระดับหนึ่ง มันก็จะมีภาวะของ alcoholic hepatitis ก็คือตับอักเสบจากการดื่มแอลกอฮอล์ อันนี้เริ่มงานเข้าแล้ว คือจะเริ่มมีภาวะตับอักเสบที่กลุ่มหนึ่งจะเริ่มมีอาการ แต่ข้อเสียของตับอักเสบก็คืออาการจะไม่จำเพาะ อย่างเช่นรู้สึกเพลียๆ รู้สึกเหมือนเราเหนื่อยง่าย เราไปเล่นกีฬาไปเตะฟุตบอลทำไมเพื่อนยังวิ่งอยู่เลย แต่ฉันแบบไม่ไหวแล้ว อ่า อาจจะมีความรู้สึกเหมือนอารมณ์เหมือนนอนไม่พออย่างเงี้ย ทั้งที่นอนมาเต็มวันก็ยังรู้สึกเพลียอยู่ อันนี้เป็นอาการเริ่มเริ่มต้นของตับอักเสบ ถ้าความรุนแรงเยอะขึ้น ภาวะตับอักเสบจากแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะส่งผลทำให้อย่างเช่นว่าถึงขั้นโอเคไม่มีแรง เพลียเบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน นอนไม่ได้ กลุ่มนี้มักจะต้องมาโรงพยาบาลละ ซึ่งมันมักจะเกิดในกรณีที่เราไม่ไม่รู้ตัว แล้วก็ยังดื่มต่อไปเรื่อยๆ เหมือนเติมเข้าไปทุกวันเนี่ยค่ะ สุดท้ายเลยก็คือกลายเป็นตับแข็งไปแล้ว จริงๆต้องบอกว่าตับแข็งจากแอลกอฮอล์เจอไม่บ่อย อาจจะไม่เกินสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะผ่านภาวะที่หนึ่งที่สองคือไขมันพอกตับตับอักเสบมาก่อนแล้ว ซึ่งจุดนั้นก็ก็แย่แล้วอ่ะ ไม่ต้องรอให้ตับแข็งก็ได้นะ <laughs> ถ้าเป็นตับแข็งไปแล้ว คราวนี้ก็จะเริ่มมีอาการจำเพาะขึ้นมาอย่างเช่นว่าผู้ป่วยตับแข็งอาจจะมีต่อมน้ำลายโตขึ้น คำที่ค้างเราก็จะรู้สึกเหมือนมีก้อนๆอะไรสักอย่าง มีตัวตาเหลือง ฝ่ามือเขาก็จะดูมีแดงๆอะค่ะ ถ้าแบมือดูอย่างเงี้ย มันจะเห็นรอยเหมือนปื้นแดงๆอยู่ตรงบริเวณฝ่ามือตรงส่วนที่มันนูนๆขึ้นมา อ่า แล้วก็แดงตลอดไป บางคนก็จะมีคล้ายๆกับเป็นตะข่ายตะข่ายเหมือนใยแมงมุม เป็นเหมือนเส้นเลือดฝอยแตกๆแดงๆอยู่ตามแบบหน้าอกตามท้อง อ่า กลุ่มนี้ก็จะเป็นลักษณะอันนึงของตับแข็ง ถ้าเป็นเยอะๆก็คงตัวตาเหลืองท้องมานก็คือมีน้ำในท้อง ร่างกายซูบผอมแต่ท้องโต อ่า กลุ่มนี้ก็คือเยอะแล้ว ส่วนตัวคิดว่า ถึงแม้คุณจะดื่มเหล้าดื่มเหล้าดื่มเหล้าเสร็จ โอเค เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ฉันจะไปดีท็อก ขอบอกเลยว่าไม่ช่วย <laughs> สู้ป้องกันระวังลดปัจจัยเสี่ยง น่าจะดีกว่าที่จะไปนั่งหาตัวช่วยนะคะ ไม่ต้องเอาแค่ดีท็อกก็ได้ มีหลายคนที่ซื้อวิตามินมาทาน จะมีวิตามินบำรุงตับบางตัวที่มีความเชื่อว่าทานก่อนดื่มเหล้า เคยได้ยินไหม มี มีหลายตัวนะ หรือบางคนอุตส่าห์ไปทานวิตามิน บี ทานมันเป็นกำเลย แล้วเดี๋ยววันนี้ฉันจะไปแฮงค์ ไม่ work ค่ะ <laughs> ไม่ ยังไม่มีใครบอก ยังไม่มีข้อมูลสนับสนุนเลยด้วยซ้ำว่า ว่ามันช่วย ลดความรุนแรงต่อตับได้
<laughs>
ไม่ต้องตับอักเสบก็ได้ เอาแบบตับแข็งเลย แต่ต้องเป็นระยะเริ่มต้นนะ สามารถ down staging ก็คือลดระดับความรุนแรงได้นะคะ ถ้าถ้าไม่ใช่ถึงเกรดที่แบบโหเนื้อตับเป็นพังผืดไปหมดแล้ว ได้ทุกระดับเลย ไล่ตั้งแต่ตับแข็งเยอะๆมากๆ ถ้าคุณหยุดดื่ม มันก็จะลดระดับความรุนแรงลงมา หรือถ้ายิ่งไม่ต้องถึงขั้นภาวะตับแข็งเป็นแค่ตับอักเสบ หยุดดื่มเมื่อไหร่ ค่าตับก็ลงมาเป็นปกติได้ ใช้ชีวิตปกติได้เลยงั้นจริงๆแล้วแนวทางการรักษาโรคตับไม่ว่าจะระยะไหนจากการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยแนวทางที่ดีที่สุดคือเลิกเหล้าค่ะ สมมติว่าเลี่ยงไม่ได้ คงจำกัดในแง่ของเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้น เราต้องรู้เราดื่มได้ปริมาณเท่าไหร่ ผู้หญิงได้น้อยกว่าผู้ชาย ไม่ต้องไปแฮงชนกับเขานะคะอ่าอย่าดื่มตอนท้องว่าง ลดปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่อาจจะมีผลกับตับร่วมด้วย อย่างเช่นไขมันพอกตับ ถ้าปล่อยให้ตัวเองอ้วน บริโภคอาหารประเภทแป้งคาร์โบไฮเดรตเยอะๆอ่าก็จะเป็นตัวเสริมบวกบวกเข้าไปที่จะเพิ่มความเสี่ยงของตับอักเสบได้ ยาบางชนิดอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดตับอักเสบถ้าใช้ต่อเนื่องกันระยะยาว อย่างเช่นพวกยาคลายกล้ามเนื้อ ยาแก้ปวด รวมถึงกลุ่มพาราเซตามอลด้วย เรื่องของการออกกำลังกาย การพักผ่อนที่เพียงพอ อันนี้ส่งผลต่อร่างกายโดยภาพรวมอยู่แล้ว ถ้าเราทราบว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อ หรือมีภาวะเป็นพาหะของไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ซึ่งเป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดการอักเสบของตับเรื้อรัง ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ ไปตรวจไวรัสให้เป็นเรื่องเป็นราวว่าเอ่อเป็นแค่พาหะตับไม่อักเสบไหมหรือตับอักเสบไปแล้ว เพราะบางทีการที่มีเชื้อพวกนี้แฝงอยู่ แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ร่วมด้วยโดยไม่รู้ตัว ความเสี่ยงในการเกิดตับอักเสบก็จะเพิ่มขึ้นกว่าคนที่เขาไม่เป็นหลายเท่าค่ะ แต่ถ้าให้ดีที่สุดนะคะ ก็หยุดเหล้าค่ะ ดื่มอย่างอื่นค่ะ